ที่ผ่านมาได้มีการตั้งค่าโดย Manual เพื่อศึกษาฟังก์ชันพื้นฐานของอินเวอร์เตอร์ สำหรับในบทนี้จะศึกษาเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าโดยใช้ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์สำหรับติดตั้งอินเวอร์เตอร์นั้นจะใช้ FR Configurator สามารถทำการตั้งค่าพารามิเตอร์และตั้งค่ามอนิเตอร์เป็นต้นได้อย่างมีประสิทธิผลจากคอมพิวเตอร์ จะขอแนะนำฟังก์ชันที่เป็นเสมือนตัวแทนของ FR Configurator ที่หน้าจอ Startup หลังจากที่ซอฟต์แวร์เริ่มทำงาน ฟังก์ชันเป้าหมายจะดำเนินได้ทันที ที่ Setup Wizard ช่วยให้สามารถตั้งค่าการทำงานได้โดยไม่ต้องมีความรู้เรื่องหมายเลขพารามิเตอร์ ที่รายการพารามิเตอร์สามารถตั้งค่าให้แสดงรายการของพารามิเตอร์ แสดงแยกตามฟังก์ชัน แสดงพารามิเตอร์ที่เปลี่ยนแปลง แก้ไขพารามิเตอร์ได้ ที่มอนิเตอร์รวม สามารถแสดงรวบยอดรายการมอนิเตอร์ของอินเวอร์เตอร์ได้ ในการดำเนินการทดสอบ สามารถทำการเปลี่ยนแปลง การตั้งความถี่ คำสั่งเริ่มต้นทำงาน หยุดทำงาน ได้เหมือนกับแผงควบคุมการทำงานของอินเวอร์เตอร์ ต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอการทำงานของ FR Configurator ที่ Navigation Area สามารถเปลี่ยนแปลงโหมดการทำงานหรือสับเปลี่ยนออนไลน์และออฟไลน์ได้ ที่ Monitor Area สามารถตรวจสอบสถานะของอินเวอร์เตอร์ได้ ที่ System Area สามารถตั้งค่า Diagnostic หรือแก้ไขปัญหาของพารามิเตอร์ได้ อุปกรณ์จำเป็นในการใช้ FR Configurator มีดังต่อไปนี้ แผ่นดิสก์สำหรับการติดตั้ง FR Configurator คอมพิวเตอร์ที่มี Windows สาย ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอินเวอร์เตอร์ ต่อไปจะเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์กับคอมพิวเตอร์ค่ะ คราวนี้จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับอินเวอร์เตอร์ผ่านสาย ยู เอส บี แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากเช็คว่าได้ตัดไฟ Power Supply แล้ว จึงต่อสายให้เรียบร้อย ก่อนต่อ Power Supply กลับคืน